อืม
สบายดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดี
อืม
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องคือเก่าแล้วแม่ก็งานตามยามแลงมาบอกยายแก้วได้มาออกมาหลินเนาะพี่น้อง
สิตำบักต้องกิลังกิไรได้ดิ
สิ สิมาตำตำตำสองหน่วยนะพี่น้องถามยายเรื่องกับวาซาบิกำลังหาหมอหงตำคือกันก็เลยตำบ่หลายเนาะอย่าบ่มีไผกินนำอันนี้ก็มีผักขะแยงมาเทื่อมยายแก้วเนาะพี่น้องบ่มีแต่กับปูเนาะ
อืมกระปูแล้วบ่ออกทุ่งนา
อู้กระปูออกตรงไหนตะอึดเพียงกระปู
อืมบ่บ่เอามาเลย
หน่วยเดียวก็ยังสิกินบ่เบิดแล้วนะ
หมกหุ่งในเฮือนก็เอามาเนาะหมักใหญ่หนึงอ่ะ
งงนะ
อืมเอามาแต่ไห้
เฮาไปมื้อนั้นเฮาลืมถามซะก่อนเนาะพี่น้อง
เอา อาปานูเพิ่นว่ากูว่าสิเอามาหุ่งมึงแหละเพิ่นว่ามึงบ่เอาเพิ่นว่า <laughs> มึงไม่ให้ บักพริกกะปงงามงามแม่นาง
ตายบักพริกนะเอาไปปลูกใส่
มะเขือจะเด้
มะเขือกะปงขึ้นอยู่
ตาย
ตีโตนมันปงขึ้นลับชาบอยู่นี่ใบมันน่ะ ฝนตกใส่ล่ะ
ฝนตกแล้วมันก็ซื่นนะ
พอได้เล่มอยู่ดอกอืมพอได้กินอยู่ดอก มันชุ่มแหละ มันแต่มันและตายหลาย
อยู่เฮาปลูกตอนแดดๆลำมันก็แห้งอีกก็มันเพื่อมันสิคืนได้
มันตายหลายหลาย มันแห้ง
หวานกันเนาะพี่น้อง
ตายแล้วปีนี้
หวาน หวาน มากินตำบักตองเด้อ
ปีนี้ ปีนี้สิบ่ได้เงินขายมันแล้ว
เฮ้อ โยสี่เทื่อมื้อนั้นน่ะ มาเด้อหวานเด้อสิเรียกจะขี้แตกขี้แตนพุ่น ตำบักตองนี่ เอาแบบเก่าของน้ำน้ำกับบ่ทันเนาะพี่น้อง
จุจุโล
จุ มีบ่จุจุ
พี่จู่ๆนะ
มาถ่ายกินตำบักตองแล้วหวาน
แลนแลนไปนำบ่ทันแน่เนาะตำบักตองเลย
กำลังพา เออ จุจุมีบ่
ตำบักตองมาได้ก็จุ
กินมื้อนั้นน่ะพี่น้องกับสาวหวานตาม
อืม
เข้าห้องน้ำอยู่ยามมื้อคืนน่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอนเที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำ หับกินคือเก่าแล้วความมัก
ทายสะดวก ทายสะดวกสบาย
อันนี้คือล้างมาแล้วเนาะพี่น้อง
กินหลายทายหลาย กินน้อยทายน้อยออกเบิดแล้วก็เบิดเลย
ไข่ตี้ สี่เทื่อเขา ห้องน้ำ
น้อยหนึ่งนี่บ่หึงดอกข้าวเดียวก็หมดแล้ว ตำใส่บักอันกระปู
กระปูหน้าเนาะปูเนาะผักขะแยง
แล้วผักขะแยงกระปูหน้ามันจั่งแซ่บ มากอันนั้นนะนาง
กินบักตองมีแห้งท้อง
มะขามอีกยามนั้นก็
โอ้
ระบาย
ทายดีเด้อกินบักตอง
เออ
<laughs> กินบักตองทายดี ขี่สบาย
ไม่เห็นเนี่ยกินทันใจขี้ทันควัน
กินกินทั้งปากทั้งกดออก
อร่อยปากลำบากตูดบ่
ทั้งปากทั้งปากอร่อยทั้งกดออกแล้ว ก็สิว่าขวัญ
กินปุ๊บมาปาบเด้อพี่น้องเอาบักตอง
อืม สะดวกสบายได้เนาะ กินลงก็ ออกเลยได้
ขนาดซักขายกินน้ำเฮาไปหลายนี่เหมือน เฮากับหวานแล้วกินหลายกว่าหมู่ สองหน่วยก็กินบ่อยากเบิด
หุ่งก็มาอยู่หน่วยทอนนี่แหละเนาะยาวนี่ไม่ยาวดูอลอดกันนะเออไปมานี่บ่เห็นแล้วว้าที่เอาไปแล้วเนาะว่าท้องถามแหละว่ะ
ถ้าว่าสิปิดเอามือขึ้นไปค้นลำมันเขาลืมเลยนะ
เอาคือบ่เอา
ค้นลำมันก็พาเอาลงมาปลูกก็เลยลืมซะนะ
ตายแล้วตายมันวะนะ
ตายหลายอย่างวะ เอ้ยปีนี้ปลูกมันสิบ่ได้คือแต่ละปีแหละ มันตายหลาย
มันเกี่ยวหญ้าบ่ได้แล้วหญ้าหลาย
บ่ได้เงินแหละ หญ้าน่ะวุ้ยหญ้าหวานน่ะ
โอ้ฝนตกแฮงสิขึ้นหลายแน่นอน
หญ้าหวานคันละบ่อันนี้น้ำหญ้ายุบ
หญ้าหวานน่ะบ่ละเว้า
แฮงน้ำหยาอยู่เป็นเครือสวนเฮานะ
เดี๋ยวนี้กำลังแตกปื้อหญ้าหวานน่ะ
นี่เนาะพี่น้อง ผักแล้วก็ไปตำบ่ยากผักหมักตอง
อืม เป็นตา เป็นตาแซ่บเป็นหมอนะตำเบิดลูกโดนในมันจะลื่นได้
ถ้าพ่อ
ถ้ากดเลยได้
ไม่เกี่ยวไปตำเนาะนี่
โอ้ย
อุ้ยมียาป๊อกตื่นหมักพริกเด้อพี่น้อง
ฮ้อนโลด
มาตำก่อนหมักพริกมันเหนียวเฮาบ่ได้ตากแห้งเนาะพี่น้อง ซะแหละมักตำใส่พริกแห้งเด้อตำบ่ว่าสิตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นใส่พริกแห้งคน
ทำร้ายแล้วกลัวมัน
เป็นคนมักกินเผ็ด ของแซ่บแม่แม่สากสากข้าวปิ้นแม่ อันนี้คือที่เด็ด <laughs> ที่เด็ดใส่หลายก็แซ่บหลาย
สามมื้อเบิดถุง
จ้างมือเบิดตรงนี้ป่ะ แม่มันก็บ่ได้หลายปานใดนี่ ตอนใส่คือแบบคือมันหลายเด้อพี่น้องเอ้ยค่ะ ใส่น้ำตาลน้ำตาลต้องใส่หลายนะเพราะว่า หมักตอกมันส้มเนาะพี่น้องเราต้องใส่น้ำตาลหลาย นี่เนาะพี่น้องอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ผักขะแยง
เอาตองลงมาก่อน
ใส่ลงไปเลยหมักตองใส่หมักตองก็น่าสิใส่ปลาแดกคันใส่หมักตองล้างเราใส่น้ำปลาแดกเวลาเราตำมันผงเข้าตาเด้อ ใส่ผักขะแยงนำเสียงเดียวบ่มีแต่กระปูเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกกระปูเด้เนาะแม่
กระปูได้หลายๆนะหู
หาจองกันเด้อแป๊บนึง โอ้ยสองหน่วยนี่ก็หลายส่ำใดล่ะพี่น้องหน่วยเดียวแต่เทื่อซะหลายตำกิน
สองก็บอกแล้วว่าสาม
สองหน่วยน้อย มันหลายหมักตอง กินได้บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่ากินปุ๊บมันมาปั๊บ <laughs> ท้องไผบ่ดีอย่าท้องไผบ่ดีอย่ากินหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกก็ปลาแดกเราก็ซื้อมาใหม่เด้อ เปลืองกูบ่แม่นปลาแดกกับแป้งนัวเด้อพี่น้อง <laughs> หมักพริก ตำดู ตำดูโพดเนาะ
กินแล้วก็ออกปั๊บแล้ว
ใส่มันก่อนเนาะ อ่า นี่
โอ้ยเข้มอ้อ
เนี่ยใส่ผักขะแยงกันนี่เนาะพี่น้องใส่ลงไปเลยแซ่บๆเด้อพี่น้อง
กล้วยพวกน่ะ กล้วยก็ขาวมาแล้วหมด
มันดังเขามาปะจ๊ะ
นุ้ยน้องแกนน่ะ
ผักขะแยงปลาแก้วหอมกว่ามื้อนั้นเลย
อืม
จะได้ซื้ออื่นปะ
น้ำลายแตกแล้ว
น้ำลายแตกเฮากับน้ำลายแตกคือกันผู้ตำนี่กะ
แต่กินนะบ่ได้ดอกได้ลิศดวง
อย่าดิสิเดียวเจ้าใครมาเด้อมาเด้อกินมาแล้วผักขะแยงเอาน้ำปลาแก้ว
เห็นไหมแม่
ซีมก่อนอ่ะใส่มือเด้อ
น้ำลายแห้ง
<laughs> ปินมา
อืมอ
อืมื
ม
ขอจำตาอีกเด้อพอต้องใช่อืม
อ่ะ
พี่น้อง
อืมอืม
เนี่ยอืม
อืมตำหมักตองอันนี้คือตำหมักตอง
ตำบักตองเลยจ้ะถาดนี่ถาดมานะมียาป๊อกว่าใส่ตำดูดู <laughs> มีใบเดียวอีกได้เนี่ยสีนี่อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเคล็ดแขวน้ำเสียมขูดโคกเด้ เอฟ ซี ว่านี่
อืม
อันนิ่งๆได้มือกล่องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องหน้าตาสีสันไปไปกินอยู่โต๊ะ
บ่ต้องยำเด้อลื่นโลดเด้อ
<laughs> กับผู้สาวคือเก่าพี่น้อง <laughs> รอนะไปรอด <laughs> มาทำแม่เอ้ยบ๊ายบายลุยพี่มานั่งข้างพี่ก็ได้ข้ามบ่อเนี่ยอ่ะดูหวานซีมดู <laughs> ซีมคือบ่ท่าทางไงเป็นด่ะจางอยู่บ่รู้ว่าเป็นน้ำหลีนมากันกินโอวัลตินนั่นคือแบบสีจางๆเด้มีอยู่มาให้พอมาเขาทางลุยรถได้ <laughs> ของน้ำขึ้นไปขึ้นมันมื้อแรงกะ อืมนี่พี่น้องมาพี่น้องตามซ้องหน่อยได้บกะตามร้ายของกินบ่เบิดเพราะว่ามันทันควัน แล้วแต่ จับสอง
อย่า อย่าทายเอาผู้หลอด
อย่าให้กูลอยพอ จับเขาคือเกาได้จะมัน เอาเบียร์เด้อ กินกับปลาแห้งเด้อวันเห็น
บ่เป็นหมากเนาะบ่แข็งเนาะ
หืม
ไว้แอ่น่ะโดงโดงในเหือนมันน่ะ
มันเป็นหมาเป็นจะหรอ
เป็นวีเป็นวีของมันน่ะ มันปลาใส่แกไม่เคยกิน
เขาขยงหอมได้หรอ หวานหอมกว่าตัวเหมือนตัวใหม่อีกนะ อืม ซื้อมาเลยนะ เจ้าปลาเกียก็ซื้อมาปลาเงินปลาเกีย
เอาบังเด้อปลูกอยู่สวนมันขึ้นกันเก่ง
หืม
บักหมูบักแตงโต๊ะสามใบ
อืม
ว่าแล้วมันไม่กิน
อืม
แล้วเกาะเนาะ จะไม่เกาะมาด้วย
มือกล่องเน่าเลย
เราไปเรียนอยู่ว่าแสดงข่าว
ตลาดบ่มีป่าปนละยากันนะ ไปบ้านนั้น ก็หลวงพ่อท่านมาตลอดขายเสืออยู่ตลาดไปเบิ่งหลวงป้าของเกี่ยงมาแหละแล้วว่าเราหาสั่งเขาอยู่โลสิบห้าพันมา
เมื่อวานนี้ปลาคล้องร้าย
ไอ้นี่มันขึ้นสองมือ
ปลาคล้องมันถูก
ก็เลยอยากได้ป้ามาปนเนี่ยเฮ้ยปลาของน่ะ
อืม
เนื้ออ่อน
ลวกผักปัง ชอบนะก็แต่
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ย เราไปหล่อขายเสือเดี๋ยวแปดโตมานี่ละเอากุ้งมามัน ยังกุ้งอยู่สี่โล
คือแบบ
โลละนะ
เป็นเดือนละ
โลแสนสาม
โอ้ยหาเรื่องนี้เนาะ
เนี่ย ปลาแห้ง มาแม่มาเสียม มาแม่
มีอยู่ปลาแห้งนะกินดีกว่า
ปลาแห้งมาแล้วนะแม่
เนี่ยนะว่าเลย
ไป
จะเห็นแบบตัว
เนี่ย
ไม่เสี่ยง
ใหญ่ๆอ่ะเอามาปิ้งแล้ว
เออเอาใหายในตัวหนึ่งห้อยสิมื้อเฮ็ดแจ่วกิน ไอ้บ้านน้ำมากันก็สิเฮ็ดปลาแห้งไว้กินแล้วละซื้อแล้วสั่งเขาอยู่เด้
เนาะพี่น้องกินบ่เบิดซ้ำแต่ว่าก็เกือบแล้วยังแต่ไหนมันซื่อๆเนาะพี่น้องต่ำสองหน่วยเนาะสามคนสี่คนกินยังบ่อยากเบิดเนาะพี่น้อง เพราะว่ากินทันใจขี้ทันกวนเด้อพี่น้องอร่อยปากลำบากตูดเด้อ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ตำคือเก่าเนาะกินตำสองมื้อเรียนติดแล้วเนาะพี่น้อง
อย่าทิมเด้อแหละ
ว่าซะมียายเรื่องก็ว่าซะดีมหาบักฮุ่งตำอยู่มื้อนี้เนาะ
อย่าทิมมันก็จะกิน
ก็เลยตำบ่หลายเนาะตำน้อยหนึ่งขนาดนี้ก็ยังกินบ่เบิดแล้วพี่น้องตำบักตอนกินได้บ่หลายเนาะมันบ่คือแบบพวกตำบักหุ่งตำกับปุ่นเนาะพี่น้อง มันอิ่มไวเนาะมันเป็นแบบพวก มันสิออกไปส้มๆถ้าบักตองหวานก็ในมันสินวลหลายเนาะ อันนี้เอามาแต่ คามิกเนาะคามิกสะดิ่งไปเก็บเห็ดมื้อนั้นกับพ่อใหญ่สงเนาะก็เลย ปีนปิดเอากับสว่าน <laughs> มากอะ ก็ได้ มาตามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สำหรับก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี